สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็จะเตรียมตัวนะคะ พาสองสาวนะคะ ออกเดินนะคะ ลงไปวังทะลุนะคะ ตอนนี้สองสาวยังรออยู่นะคะ รอเพื่อนๆนะคะ กับช้างอีก 10 เชือกนะคะ โอ้ยใบเฟิร์นอยากออกแล้วนะคะ อยากเดินแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ โอ้นะคะสองสาวเป็นแกนนำเหมือนเดิมนะคะก่อนเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ ไปแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มารวมกันอยู่ที่บ้านใบบัวก่อนนะคะ รวบรวมช้างนะคะ แต่ละเชือกในหมู่บ้านของเรานะคะ ยืนรอกันอยู่บ้านใบบัวนะคะ ตอนนี้พายคำเมืองออกมาแล้วนะคะพายคำเมืองกับยายเอื้องคำนะคะนู่น ตอนนี้อยู่บ้านใบบัวนะคะ แล้วก็น้องน้ำมนต์อีกหนึ่งเชือกนะคะ วันนี้มี10 เชือกนะคะ วันนี้ <laughs> ช้างเด้อช้าง ช้างมาแล้วเด้อหลบช้างด้วยเด้อ มาแล้วนะคะ <laughs> ควานน้อยก็ขึ้นนะคะ มาแล้วนะคะขบวนช้างนะคะ จากหนองอีคูนนะคะกำลังจะเตรียมตัวนะคะ ลงวังทะลุนะคะ ก็ระยะทางนะคะก็ประมาณ 4 กิโลนะคะ นำทีมโดยพลายคำเมืองนะคะ รองลงมาก็น้องฝ้ายนะคะ น้องฝ้ายนะคะเชือกนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพี่เย็นจิตนะคะ ซ้อนสองเชือกนี้นะคะ แม่เล้าแม่เล้าพี่สีทองนะคะ เชือกนี้ก็ซ้อนสองอีกนะคะ ใบบัว ต่อด้วยประกายแก้วนะคะ กับควานชิดนะคะ แล้วก็ใบเฟิร์นนางพญาเต่าของเรานะคะ เดินเต็มถนนเลยกับควานดุยนะคะ และพ่อใหญ่คำแสนนะคะ กับควานอิ่มนะคะ แล้วก็ยายเอื้องคำนะคะเชือกสุดท้าย โอ้รถมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ยังขาดอีกหนึ่งเชือกนะคะน้องน้ำมนต์น่าจะตามมาทีหลังนะคะ โอ้ยยายเอื้องเดี๋ยวไม่ทันเขานะคะยายเอื้องขออนุญาตเก็บต้นไผ่ก่อนนะคะ เพื่อเป็นเสบียงอาหารระหว่างทางนะคะ <laughs> ยายเอื้องบอกว่าหิวแล้ว <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังออกจากหนองอีคูนนะคะกำลังมุ่งหน้าไปสู่บ้านตากลางนะคะ มาแล้วนะคะ ขบวนช้าง <laughs> รู้สึกขบวนจะขาดตอนตรงยายเอื้องคำนะคะ เพราะว่าคุณยายกับคุณตานะคะ ก็จะเดินช้าหน่อยนะคะ ต้องเดินรอๆกันนะคะ จะได้มีเพื่อนจะได้ไม่กลัวรถนะคะ ตอนนี้ถึงวัดแจ้งสว่างแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าลงไปวังทะลุนะคะ ดูนางพญาเต่าของเราทำไมตัวขาวโบ๊ะจังเลยนะคะ ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ดูท่าทางเหมือนจะไม่ได้อาบน้ำนะคะ ไม่ใช่เหมือนนะคะ น่าจะใช่เลยนะคะ ดูแล้วให้ฮันจิกว่าโป วาฮันจี ดู อันเดียนะอ้วนเอ ค่ะ ตอนนี้นะคะเดินออกจากวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะคะ ได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ จะมุ่งหน้าเข้าสู่วังทะลุนะคะ ทางนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็มุ่งหน้าไปทางนู้นนะคะ ที่จะเป็นวังทะลุนะคะ มีแม่น้ำวังทะลุนะคะ ค่อยๆเดินไปนะคะ ส่วนน้องน้ำมนต์นะคะนูน้องน้ำมนต์ลัดทุ่งนามาเลยนะคะ กลัวไม่ทันเพื่อนวิ่งมาเลยนะคะ น้ำมนต์4x100มาเลยนะคะ น้ำมนต์ โอ้นะคะ ดูนางพญาเต่าใบเฟิร์นนะคะ เดินเต็มถนนไม่รีรอนะคะ ไม่หลบรถเลยนะคะรถต้องหลบใบเฟิร์นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ นะคะ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่วังทะลุนะคะ ตอนนี้สองสาวอาบเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นคิวของพ่อใหญ่สีดอคำแสนแล้วก็เป็นคิวของใบบัวนะคะ แม่น้ำกว้างนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ลงไปลึกนะคะ อยู่แถวๆนี้นะคะ พอที่ช้างจะว่ายน้ำและก็มุดน้ำได้นะคะ โอ้มาดูอาการใบบัวที่จะเล่นน้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ลงไป <laughs> มาเด้อค่ะ ทานข้าวเที่ยงด้วยกัน ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะส้มตำนะคะฝีมือยายเปิงนะคะยายเปิงตำแหลกนะคะ แล้วก็ยำขนมจีนแล้วก็มียำมะม่วงด้วยตอนนี้หมดแล้ว อันนี้เป็นไก่นะคะ ไปเส้นไหว้มาตั้งแต่เช้านะคะ พกมาด้วยนะคะ
แบตเตอรี่เด้อแบตเตอรี่
นะคะยายแตงแซ่บบอยายแตง
หลาย
แซ่บหลายๆนะคะนูนนะคะ ความแซ่บก็โดยนะคะปลาร้านัวจากสตึก
ว่าไม่แซ่บแต่ว่าโกหก ไม่ได้โกหกเราไม่แซ่บ
ตอนนี้เริ่มอิ่มกันหลายคนแล้วนะคะ
นัวนัว
อันนี้นั่งก่อนเพื่อนนี่ก็ลุกบ้างเด้อนี่เด้อ โอ้ยดูสายตาพี่คาด
โยเลาะเลาะเนี่ยมั้ง โดนชวนทางตุกตะเตน ก็เดเอวะ
ทานข้าวเที่ยงอยู่ที่วังทะลุนะคะ
นี่เออมินเนี่ย
พ่อควานก็กินเสร็จก็อยู่กันคนละมุมคนละแจ้นะ
เอ๋มันก็ยังมุดเองกัน
ตอนนี้น้องช้างนะคะ จะเตรียมลงน้ำก่อนกลับบ้านนะคะ เตรียมตัวอาบน้ำกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าฝนจะมาแล้วนะคะ ดูก้อนเมฆนะคะ ทางนี้ ครึ้มๆนะคะ
อ๋อไหนเครื่องสีดำเข้ามา ฮานิ้ว เอาละกดขาก็บิน
ไอ้ดิ้งบอก
อ๋อนะคะ จะลงไปเล่นน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับนะคะ วันนี้ครึ้มๆมาแล้วเหมือนฝนจะตกนะคะ เลยต้องรีบพาช้างกลับบ้านก่อนฝนมานะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาจะลำบากกันนะคะ ช้างลงน้ำนะคะ เล่นน้ำส่วนประกายไปเสร็จแล้วนะคะหนุนกำลังขึ้นไปตอนนี้เป็นคิวของใบบัวนะคะ แล้วก็สีทองพายคำเมืองนานมากนะคะ อาบน้ำนานมากเลยนะคะพายคำเมือง นู่นกว่าจะลงน้ำได้ก็ปล่อยระเบิดก่อนนะคะนูนใบบัว ได้ข่าวว่ากรีดการ์ดกว่าเพื่อนเลยนะคะ ในฝูงชน <laughs> จะพาฝูงชนแตกตื่นนะคะ นี่น้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ก็จะลงแล้วนะคะ แล้วก็พี่สีทองนะคะ น้ำมนต์กำลังจะลงต่อคิวกันลงวันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะมานะคะ ก็เลยต้องพากันรีบกลับก่อนนะคะ ก่อนฝนตกนะคะ ดูก้อนเมฆแล้วนะคะ ดูก้อนเมฆฝั่งนู้นแล้วนะคะ เหมือนจะครึ้มๆนะคะ ก็เลยบรรยากาศดีนะคะ พาช้างเดินกลับบ้านกันดีกว่านะคะ โอ้ดูน้ำมนต์รอดูอาการน้ำมนต์จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> สองสาวมีแต่สาวกรีดกรีดเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ บัวดู <laughs> ดูไอ้บัวอาบน้ำทีไรตลกทุกทีเลยนะคะ <laughs> ขำควานนะขำควาน โอ้โห อาบให้ทั้งควานอาบให้ทั้งช้างเลยนะคะ <laughs> โอ้ดูพ่อพลายทำเมืองเหมือนจะสบายตัวเลยนะคะ ไม่อยากขึ้นมาเลยนะคะ นอนสบายอยู่ในน้ำมุดน้ำอยู่นะคะนุ่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ระวังเกิบหายเด้อ ไม่ที่อื่นก็มีเยอะแยะนะ แต่ทำไมน้ำมนต์ไปเบียดกันอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะอันนี้ถ้าไม่ชำนาญนะคะ ก็อาจจะตกช้างได้นะคะ แล้วก็ตกน้ำ <laughs> ดูบัวเล่นเล่นแรงมาก โอ้โห โอ้โห ต้องมีวิชาขาที่เกาะช้างเกาะคอช้างไว้แน่นเลยนะคะ ตลก ตลกควานมากเวลาช้างอาบน้ำนะคะ ค่ะอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้จะออกเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ขอบคุณผลไม้ทุกๆตะกร้านะคะ ที่มอบให้กับช้างตกงานทั้ง10เชือกนะคะ
น้ำแบบ
ค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ ตอนนี้ต่อคิวกันลงเรื่อยๆนะคะ ลงเรื่อยๆ แต่ละเชือกนะคะ รอคิวกันลงนะคะ เพราะว่าลงไปเยอะจะเดี๋ยวจะเกิดความชุลมุนเกิดขึ้นนะคะ <laughs> อันนี้เป็นคิวพี่สีทองพี่เย็นจิตนะคะ แล้วก็พี่ฝ้ายนะคะ พี่ฝ้ายกำลังจะลงแล้วนะคะ พี่ฝ้ายนางพญานี่เดินทีไรนะคะ น้ำ นู่นเอาแล้วใบบัวเอาแล้ว ฝ้ายห่วงกินเลยนะฝ้าย อาบน้ำก่อนกลับบ้านกันนะคะนู่น พี่สีทองก็เล่นนะคะ พี่เย็นนะคะ พี่เย็น พี่ฝ้าย พี่สีทองนะคะ ทีละ3เชือกนะคะ ลงไปเล่นทีละ3เชือกนะคะ จะได้ไม่เกิด ความชุลมุนแออัดนะคะ
แล้วก็ได้กินอยู่
ไม่เน่าบ่
โอ้น้ำมันนะเรามาปุ่นจนใจเอามาต่อ
จียองเลยไอชาวเผือกกล้วยยาม เป็นคิวของพ่อใหญ่คำแสนกับยายเอื้องคำสองตายายนะคะ สองตายายกำลังจะลงมาแล้ว <laughs> สองตายายปิดหลัง ทุกงานนะคะสองตายาย วันนี้ครึ้มๆนะคะครึ้มๆแล้วนะคะ โอ้โหยายเอื้องคำยอมเดินอ้าปากมานะคะ เพื่อต้นสับปะรดนะคะ โอ้ยยายเอื้องคำนะคะ ถูต้นไม้ไม่ห่วงสุขภาพของตัวเองเลยนะคะ หัวขาดเลือดแดงหมดเลยยายเอื้องคำ เจ้าคือบ่ห่วงสุขภาพเจ้าของแน่ยายเอื้องคำนี่ เลือดออกเลย ไปถูต้นไม้ยังไงนะคะ รู้สึกจะคันมากนะคะยายเอื้อ คันบ่ยาย คันจนเลือดออกเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเด้อคิวต่อไปสองตายายนะคะ จะลงเล่นน้ำคู่กัน ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะคะ ขากลับจากวังทะลุนะคะ โอ้ยพี่สีทองบอกมีการแอบนะคะ แอบ เก็บอาหารข้างทางด้วยนะคะ ผลไม้ยังไม่อิ่มนะคะ หาเก็บอาหารข้างทางด้วยนะคะ นำโดยนะคะพลายคำเมืองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ พญาเต่าของเรานะคะใบเฟิร์น <laughs> ใบเฟิร์นนะคะประกายแก้วนะคะ สีทองแตกแถวนะคะ สีทองน้องฝ้ายเย็นจิตแตกแถวอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพ่อใหญ่คำแสนกับยายเอื้องคำนะคะสองตายาย สองตายายคือปิดท้ายทุกงานนะคะ เดินไม่ทันนะคะ สองตายายปิดงานนะคะ ทุกครั้งเพราะว่าเดินไม่ทันเพื่อนนะคะ ต้องหาเก็บอาหารก่อน เพราะว่าถ้าเดินเฉยๆไม่ไหวนะคะ อ้าปากนะคะ เออนางพญาเต่าใบเฟิร์น นะคะช้าง กลัวฝนจะมานะคะ ตอนนี้ลมมานะคะ แล้วก็ฟ้าครึ้มบรรยากาศเป็นใจให้เราได้กลับบ้านเลยนะคะ ได้กลับบ้านไปพักนะคะ ตั้งแต่กลางวันเลยเนาะดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้ยยายได้นำเลย ดีใจกับยายด้วยเด้อได้เดินนำนะคะ เห็นย่าเห็นย่าโอ้ยายมาจอดทำไมเห็นไหมเขานำอีกแล้ว พ่อใหญ่ปิดงานทุกงาน พ่อใหญ่ปิดทุกงานนะคะ เดินกันเป็นกลุ่มมาเลยนะคะ <laughs> กลัวโดนหักคะแนนต้นค่ากล้วยนะคะค่าสับปะรด ดูพ่อใหญ่ปิดท้ายทุกงานนะคะพ่อใหญ่คำแสน มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ทีมงานหนองอีคูนนะคะ <laughs>
งานสองไม่เหลือจ้า สวัสดีจ้า
พ่อใหญ่คำแสนเดินช้าสุดนะคะ หนุนปิดท้ายนะคะ ตุยนุยอยู่หลังเพื่อนนะคะ พ่อพายคำเมืองแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจนะคะ แต่ต้นสับปะรดกันแล้วนะคะ คือเดินแบบสบายใจเลย อากาศร้อนแค่ไหนก็ใจเย็นนะคะ